ต้องขอโทษในเคสนี้เพราะว่าเด็กของเราอาจจะมีความ สะเพร่าไม่ดูแลมิเตอร์ก่อนว่าเวลายกมือจ่ายแล้วเครื่องทำงานหรือยังหรือเซตศูนย์เนี่ยครับแล้วเรามีการตรวจสอบเดือนเราจะ test ต่อว่าครบจำนวนห้าลิตรหรือไม่แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เพิ่งจะ test ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ทางเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุในหลังจากวันนั้นก็ขอโทษลูกค้าท่านที่มาเติมด้วยสำหรับลูกค้าท่านอื่นถ้าไม่มั่นใจก่อนที่จะ มีเหตุนี้สักสองวันเนี่ยสามารถมาตรวจสอบได้เรายินดีจะดึงรายการให้ดูครับว่า ท่านได้ไปครบหรือไม่ก็เสียใจนะครับเสียใจตรงนี้เสียใจแทนแทนผู้บริโภคด้วยเพราะผมก็มั่นใจว่าของปตทเรายังยังเต็มคุณภาพอยู่ครับเพียงแต่ตรงนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิด ปกตินะครับทางสถานีเราจะมีการ test ห้าลิตรของสำนักงานช่างตวงวัดนะครับอย่างกรณีตรงนี้มันจะมีขีดกลางที่ห้าลิตรกับลงมาข้างล่างก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า สำหรับข้างบนก็ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ขาดเกินอยู่ในค่ารับรองไม่ผิดกฎหมายนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ test ให้ดูเลยนะครับว่าตู้ที่มีปัญหาเราได้ดำเนินการแก้ไขไปแล้วเราจะกดไปที่ห้าลิตรนะครับแล้วก็มาลงลงลงตัวนี้นะครับที่ห้าลิตรว่าได้ปริมาณเท่ากับไหม น้ำมันได้ลงไปแล้วนะครับตรงนี้ก็อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับว่าไม่ต่ำกว่าขีดล่างเห็นไหมครับว่าก็จะอยู่พอดีนะนี่อันนี้คือห้าลิตรอย่างตัวที่มีปัญหาที่เราได้ดำเนินการแก้ไข
อันนี้ตัวเลขตัวเลขครับตัวเลข
นะครับ นี่ test ครั้งที่หนึ่ง
ตัวเลขครับ
ตัวเลขครับตัวเลขอยู่ที่ห้าลิตรนะครับ
ตรงไหมครับ
ตรงไหมตรงนะครับตอนนี้